สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จันตองเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดต ฟุตบอลโลกนะครับ ว่า ตารางการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับโปรแกรมนะครับว่า ทีมไหนแข่งเวลาไหนแล้วก็ช่องไหนถ่ายทอดสด กันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับคืนนี้เลยครับคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ เวลาห้าทุ่มนะครับนัดเปิดสนามนะครับเจ้าภาพกาตาร์นะครับพบกับ เอกวาดอร์นะครับ ถ่ายทอดสดทาง ทู ฟอร์ ยู แล้วก็ T Sport เจ็ด สองช่องนะครับ วันจันทร์นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับคู่แรกสองทุ่มนะครับ อังกฤษนะครับพบกับอิหร่านนะครับทาง ทู ฟอร์ ยู แล้วก็ อ่า ทู ฟอร์ ยู ช่องเดียวนะครับ ข้ามมาดูที่ คู่สี่ทุ่มนะครับเป็น กลุ่ม B เอ้ยกลุ่ม A นะครับเซเนกัลนะครับพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับ ถ่ายทอดทาง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับอันนี้ช่องใหม่นะครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูนะส่วนใหญ่เป็น ต่างประเทศนะฮะ ข้ามมาดูวันจันทร์ที่ ตอนตีสองหรือว่า เช้าวันอังคารนะครับ เป็นกลุ่ม B นะครับสหรัฐอเมริกานะครับพบกับเวลส์นะครับช่อง T Sport เจ็ด นะครับ วันอังคารนะครับ กลุ่ม C นะครับอาร์เจนตินานะครับ เตะเร็วนะครับเตะห้าโมงเย็นเลยครับพบกับซาอุดิอาระเบียทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ แล้วก็กลุ่ม D นะครับสองทุ่มนะครับเดนมาร์กพบกับตูนิเซียทาง ทู ฟอร์ ยู นะครับ แล้วก็กลุ่ม C นะครับ เม็กซิโกนะครับห้าทุ่มนะครับพบกับโปแลนด์ช่องสามนะครับ และก็กลุ่ม D นะครับฝรั่งเศสนะครับตอนตีสองนะครับพบกับออสเตรเลียทาง โมโนยี่สิบเก้านะครับ คืนวันพุธนะครับ พุธที่ยี่สิบสามพฤศจิกาก็กลุ่ม F นะครับโมร็อกโกนะครับพบกับ โครเอเชียตอน สิบเจ็ดนาฬิกาทาง ทู ฟอร์ ยู นะครับ กลุ่ม E นะครับเยอรมนีพบกับญี่ปุ่นนะครับทางช่อง เจ็ด เอส ดี นะครับ กลุ่ม F นะครับสเปนนะครับห้าทุ่มนะครับพบกับคอสตาริกานะครับ ทู ฟอร์ ยู นะครับ กลุ่ม E นะครับเบลเยียมนะครับตอนตีสองพบกับแคนาดาอันนี้ ช่องไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทย พี บี เอส นะครับ ข้ามมาดูวันพฤหัสพฤศจิกายนนะครับเตะ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับกลุ่ม G นะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับพบกับแคเมรูนนะครับทางไทย พี บี เอส นะครับ แล้วก็กลุ่ม H นะครับอุรุกวัยนะครับพบกับเกาหลีใต้ตอนสองทุ่มนะครับ ทู ฟอร์ ยู นะครับ กลุ่ม G นะครับโปรตุเกสนะครับ เตะห้าทุ่มนะครับพบกับกาหน้าทวง ทู ฟอร์ ยู นะครับกลุ่ม G นะครับบราซิลนะครับ เตะตีสองนะครับพบกับเซอร์เบียช่องแปดนะครับ เรามาดูที่คืนวันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับ คู่แรกนะครับ กลุ่ม B นะครับ เวลพบกับอิหร่านตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทู โฟร์ ยู นะครับ กลุ่ม A นะครับ กาตาร์นะครับ เจอกับเซเนกัลนะครับ ทาง ทู โฟร์ ยู นะครับ แล้วก็กลุ่ม A นะครับ เนเธอร์แลนด์พบกับเอกวาดอร์ก็ทาง พี พี ที วี นะครับ กลุ่ม B นะครับ อังกฤษนะครับ ตอนตีสองพบกับอเมริกาทาง ทู โฟร์ ยู นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ กลุ่ม D นะครับ ตูนิเซียนะครับ พบกับออสเตรียทาง ทู โฟร์ ยู นะครับ กลุ่ม C นะครับ โปแลนด์ พบกับซาอุดิอาระเบียนะครับ สองทุ่มนะครับ ทาง ทู โฟร์ ยู นะครับ กลุ่ม D นะครับ ฝรั่งเศสนะครับ พบกับเดนมาร์กตอน ห้าทุ่มทาง ทู โฟร์ ยู นะครับ แล้วก็กลุ่ม C นะครับ อาร์เจนตินา พบกับเม็กซิโกตอนตีสองนะครับ ทีสปอร์ต เจ็ด นะครับ คืนวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ กลุ่ม E นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ พบกับคอสตาริกาตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ กลุ่ม F นะครับ เบลเยียมนะครับ พบกับโมร็อกโกตอน สองทุ่มนะครับ โมเนนไดทีวีนะครับ กลุ่ม F นะครับ โครเอเชียนะครับ พบกับแคนาดาตอน ห้าทุ่มนะครับ ทู โฟร์ ยู นะครับ แล้วก็ คู่ดึกนะครับ สเปนนะครับ พบกับเยอรมันบิ๊กแมตช์เลยนะครับ คู่นี้นะครับ วัน เอ่อ ตอนเตะตอนตีสองดึกมากนะ ทาง Nation ที วี นะครับ วันจันทร์นะครับ กลุ่ม G นะครับ แคเมรูนพบกับเซอร์เบียตอน สิบเจ็ดนาฬิกาอมรินทร์ทีวีนะครับ แล้วก็กลุ่ม H เกาหลีใต้พบกับกาหน้าทาง ทู โฟร์ ยู นะครับ กลุ่ม G บราซิลพบกับสวิตเซอร์แลนด์ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ กลุ่ม H นะครับ โปรตุเกสนะครับ พบกับอุรุกวัยนะครับ ตอนตีสองทางนี้ทางททบห้านะครับ และก็ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ เอลซัลวาดอร์พบกับเซเนกัลนะครับ ทางช่อง แปด นะครับ กลุ่ม A เนเธอร์แลนด์พบกับกาตาร์ทาง ทู โฟร์ ยู อิหร่านพบกับ สหรัฐอเมริกาตอนตีสอง จี เอ็ม แกมมี่ แล้วก็ เวลพบกับอังกฤษตอนตีสองครับ เวลาตรงกันนะครับ ทู โฟร์ ยู นะครับ ชอบคู่ไหนก็เลือกดูได้เลยนะครับ เพราะว่านัดสุดท้ายนะครับ เขาจะเตะตรงกันนะครับ กลุ่ม D นะครับ ตูนิเซียนะครับ พบกับฝรั่งเศสทาง ทู โฟร์ ยู นะครับ แล้วก็ ตัวออสเตรเลียพบกับเดนมาร์กนะครับ ทาง เอ็น บี ที นะครับ คู่นี้ก็เตะตรงกันเพราะเป็นนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม C นะครับ โปแลนด์พบกับอาร์เจนตินา แล้วก็ ซาอุดิพบกับเม็กซิโกนะครับ เตะตีสองนะครับ โปแลนด์อาร์เจนตินาทาง ทู โฟร์ ยู แล้วก็ซาอุเม็กซิโกทางโมโนไน ยี่สิบเก้านะครับ โมโน ยี่สิบเก้านะครับ ตัวทีนะครับ คืนวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับวันพฤหัสนะครับกลุ่ม F นะครับ โครเอเชียเบลเยียมนะครับทาง ทู ฟอร์ ยู แล้วก็แคนาดา โมร็อกโกทาง ไทย พี บี เอส นะครับเอ่อ เตะเวลาสี่ทุ่มนะครับนัดสุดท้ายนะครับตรงกันนะครับชอบคู่ไหนก็ดูได้เลยนะครับกลุ่ม E นะครับญี่ปุ่นพบกับสเปน ทาง ทู ฟอร์ ยู แล้วก็คอสตาริกาพบกับเยอรมันไทยรัฐทีวีนะครับเตะตอนตีสองนะครับเตะตรงกันนะครับ กลุ่ม H นะครับเกาหลีใต้พบกับโปรตุเกสทาง ทู ฟอร์ ยู แล้วก็กาหน้าพบกับอุรุกวัยทางเนชั่นทีวีนะครับเตะตอนสี่ทุ่มนะครับ กลุ่ม G นะครับเซอร์เบียพบกับสวิตเซอร์แลนด์ เตะทางช่องวันสามเอ็ดแล้วก็แคเมรูนพบกับบราซิลทาง ทู ฟอร์ ยู นะครับ เตะเวลาตีสองนะครับ ชอบคู่ไหนก็รับชมกันได้เลยนะครับ ครับผมและนี่ก็คือ อัปเดตโปรแกรม ถ่ายทอดสดของแต่ละนัดในรอบ แบ่งกลุ่มรอบแรกของบอลโลกนะครับ ถ้าเกิด รอบ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลาตรงนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ